นี่ เห็นไหมคะ
Oh no!
กระทะ อืม
ตอนแรก
แบบฝรั่งเป็นแบบ
<laughs> ดีมาก
เราจะวาดรูปก็ได้
น่ะ
เอาไว้เล่นกับลูกได้ไงหลอกลูกกินข้าว
อืม อ่าเออมันล้ำจริงๆสมัยนี้ว้ายนั่นใครอ่ะตายละ
อะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องพะเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็แปลกหูแปลกตานะคะ
อ่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านใหม่แล้วนะคะแล้วก็ตามสัญญานะคะว่าพอย้ายบ้านมาเนาะเราก็จะมาทำเมนูพิเศษให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
อืม ค่ะ อ่ะ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเมนูเหมือนแบบว่าเมนูเก่งของคุณอุเขานะคะ เพราะว่ามีเมนูเดียวเท่านั้น
เท่านั้น
แต่ว่าเป็นเมนูที่แม่อูเก่ง แต่แม่อูไม่ทำแม่อูสั่งเก่ง
ใช่ สั่งอย่างเดียว
สั่งอย่างเดียวเพราะว่าเคยสั่งคุณเต้ทำมาแล้วนะคะ
รู้สูตรอย่างเดียว ใช่
ที่ลอนดอนนะคะ แล้วอร่อยมากๆ
อ่า
วันนี้ก็เลยจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าจะเป็นเมนูอะไรนะ
ใช่ ค่ะ อ่าไม่ยากอืม
ไม่ยากจริงๆค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ
อืม
ก็อยู่ในห้อง pantry นะ หรือว่าครัวฝรั่งนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
อืม
ว่าวันนี้เรามี gadget อะไรมาแนะนำทุกคนค่ะนะคะ ทุกคนก็เป็นตู้เย็นตัวใหม่ของเรานะคะ
แทนแทนแทน
ต้อนรับบ้านเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างฟีเจอร์หนึ่งนะคะ
อ่า
ที่แบบโดนใจเรามากนะคะ เขียนมือเต้มาก
อ้าว
ช่วยช่วย
ต้องให้เขา
ช่วย
ช่วย
ดู
ช่วย
ช่วยช่วยช่วย
ฟีเจอร์ของเขานะคะหรือฟีเจอร์ Art Gallery นั่นเองนะคะ ที่สามารถที่จะเลือกแบบ
อืม
background ได้ว่าแบบอยากได้
อ่า
background ไหนมาแบบตกแต่งซึ่งมันก็จะทำให้เหมือนครัวของเราเนี่ยดูดีมีระดับมากยิ่งขึ้นพอแบบว่ามันวางกลางบ้านกลาง pantry แล้วมันก็แบบดูดีอะเนาะ
อ่าดูสวยดูหรู
มันก็ดูสวยใช่คือมันไม่ได้
อืม
ตกแต่งได้ตกแต่งห้อง pantry
ถูกคือมันไม่ได้มีแค่ภาพนี้ภาพเดียวนะคะทุกคนมันก็สามารถมีภาพอื่นๆจาก
อืม อ่ะ
artist ชื่อดังอย่างเช่นคุณแวนโก๊ะมีด้วย
อ่าอืม
เราลองเปิดให้เขาดูหน่อยไหมเนี่ยมันก็มีแบบเห็นไหมเราสามารถเลือกได้มันมีหลายแบบแล้วแต่เราจะแต่งกับห้องให้มันเข้ากับแบบส่วนไหนในห้อง
อ่ะ อื ม อืม
อ่ะค่ะทุกคนเรามาแนะนำก่อนนะคะว่าตู้เย็นรุ่นนี้นะคะของ Samsung เนี่ยเขาชื่อว่า
อืม
Samsung French Door Family Hub นะคะนี่ก็คือพิเศษมากๆนะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวตู้เย็นรุ่นนี้เนี่ยคุณอูเขาวอลแวร์มานานมากแล้ว
อืม อ่า มาก
ไปห้างทีไรคุณเขาก็จะต้องไปขอกดนิดนึงแล้วก็ไปขอกดนิดนึงว่าแบบอยากได้มากเพราะรู้สึกว่าพอมาประดับ
จะพูดตลอดใช่ ใช่
pantry แล้วเนี่ยมันดูแบบว่าดูดีแล้วก็ดูแบบว่า
ดูดีดูดี
บ้า gadget อย่างเราอะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้ได้ด้วย
อืม
แล้วอย่างอีกอย่างนึงนะคะ ทุกคนมันสามารถที่จะลิงก์พวกตัว connectivity หลาย ๆ อย่างแบบพวก device หลาย
อืม
ๆ อย่างของ IoT ได้ เช่นโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถลิงก์กับ
อืม
Galaxy Z Flip 3 ของเราได้นะคะ
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะลิงก์กับทีวีเพราะอยากจะบอกว่าเราใช้
เออ
Samsung ทั้งบ้าน
ใช่นี่
เนาะ
อืม
เรื่องจริงทีวีนี่ซัมซุงทั้งบ้านจริง
ใช่ Samsung ทั้งบ้านคือทุกห้องเราใช้หมด อันนี้ไม่ได้tie-in นะคะ อันนี้ซื้อเอง
ๆใช่
ซื้อเองเจ็บตัวเองแล้วก็
นักเลงพอ
นักเลงพอใช่ก็คือ
ที่จะชายอิน
คนมันเชื่อมได้หลายเครื่องมากๆนะคะ แต่ว่านี่เราก็เชื่อมแบบว่าเครื่องที่ใกล้ที่สุดของห้อง
อืม
pantry นั่นก็คือห้อง Family ของเราห้องดูทีวีเนาะ
อ่า
เมื่อกี้ก็เชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสมมติว่าเราทำกับข้าวอยู่หรือว่าอยากจะทานข้าวห้องเนี้ย ก็สามารถที่จะดูทีวีเครื่องนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะทุกคน
อ่า อื ม
ไหนโชว์ซิโชว์
อ่า โอ้ยตายละ
โชว์หน่อยนี่ไอ้
อ้าว
มันเลิศจริ
มันอยู่นี่ค่ะ Smart View นี่ก็คือแค่กดตัวนี้ใช่ไหมคะ
งๆอื ม อืม
ลิงก์
อืม
เดี๋ยวนะ เราแบบลิงก์กับตัวทีวีเครื่องใหญ่ไว้แล้วเรารอสักครู่นะคะทุกคน
อืม โอ้โห ตั้งใจกันน่าดูเลยเนี่ยอ่า
ตั้งใจมาก คือไม่ใช่แค่แบบดูทีวีได้อย่างเดียวนะคะทุกคนมันสามารถลิงก์กับ
อืมหืม
Spotify ได้ด้วย
โอ้โห
ใช่กดได้เลย
นี่ไง
เนี่ย first floor family room
อืม
โอ้มีรีโมทด้วย
อื
ใช่ คือสามารถ
ม
ล้ำล้ำขนาด
แบบ ล้ำมาก
โอ้โห
เนี่ย ก็คือแบบเปิดได้เลย
เลิศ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 จริงเลิศจริง แล้วบอกเลยว่า
ไหนไหนไหนเปิด
ในสิ่งที่แม่อยากได้นี่คือ
volume
มันดีจริง
เปลี่ยนช่อง
โอ้โห
ๆอือหือ
เขามี voice control ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เบล
เปลี่ยนช่องเปลี่ยนเองเลยเหรอ
อ่ะเปลี่ยนช่อง
ดูละครอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อันนี้คืออะไรปิดทีวี
ไปเราไปที่ฟังก์ชันต่อไปนะคะทุกคน สมมุติว่าอยากดูแบบว่าวิธีการทำแบบว่าทำอาหารหรือเตรียมแบบ prep อาหารอะไรเงี้ย
อืม
ก็สามารถที่จะกดอ่ะ YouTube ได้
อ
แล้วก็แบบ search ได้เลยว่าอยากแบบดูเมนูไหนคือแบบมัน
ื ม อืม
connect ได้หมดเลยทุกอย่าง
อืม วอแวร์กับนางตลอดเลยว่าถ้าตู้เย็นนะแพนทรีนี่ต้องเอาอันนี้แหละไม่รู้ล่ะ
อ่ะอย่างอันนี้ก็เป็นเนี่ย เหมือนเป็นอาจจะแบบเป็นโน้ตอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยนะทุกคน
อืม
อ่ะ มา อันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษอีกอันนึงนะคะ ที่แบบว่าเลิศมากๆเลยนะทุกคน
อืม
ก็คือสามารถที่จะไม่ต้องเปิดตู้เย็นนะ
อืม
แต่เราสามารถดูได้เลยนะว่าข้างในมีอะไรนะคะเดี๋ยวเราเปิดกดให้ดูเลย
อ่า โอ้โห มันล้ำจริงๆสมัยนี้ว้ายนั่นใครอะตายละ
อุ๊ยเรามีไม่โฟกัส เรามีไม่โฟกัสได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวทุกคน
นั่นเห็นไหมคะโฟกัสได้อีก
ก็คืออันนี้คือสินค้าหมดอายุแล้วนะ
อ่า ว้าย
อ่ะมันสามารถที่จะแบบเนี่ย
ล้ำเนาะ
food list ได้
รู้เลย
นี่แบบรู้เลยว่าแบบเนี่ยสมมติกดได้เลยว่าแบบเมมได้เลยว่าคืออะไรสมมุติอ่ะเต้สเค้ก
เออ อืม อืม
อ่ะสมมตินะ ใส่วันหมดอายุสมมติ
Set reminder
อ่ะเนี่ยสมมติว่าอยู่ได้14วัน
เนี่ยเราก็เลือกได้
เลือกได้เลย
อืม
อ่ะสมมติ
เนี่ยเราก็เลือกได้หมดอายุเมื่อไหร่
อ่ะหรือสมมติว่า3วันละกันเพราะว่าวันเนี้ย
แต่ให้เขาหมดอายุวันนี้เลยแล้วกัน เขาไม่น่ารอดอ่ะหนาวขนาดนี้
ก็แบบ add ไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็
<laughs>
add ไปแล้วว่าใน
เออ
food list ของเราเนี่ยอ่ะมีเต้สเค้กนะเพิ่งใส่
เออ
อันนี้คือเราก็เลือกรูปได้ไงเห็นไหม
มาวันนี้ ใช่
อ่า
แล้วก็ แล้วก็บวกไปอีก3วันนะที่เราจะกินได้
อืม อ่า
เนี่ยมันก็คือจะแบบเหมือนช่วยเราจำว่าแบบเครื่องเนี้ยสามารถที่จะแบบว่าเก็บอะไรได้บ้าง
เก็บอะไรได้ อายุเท่าไหร่
ใช่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะที่พิเศษมากๆนะคะทุกคนเราสามารถที่จะดูได้นะคะว่าในตู้เย็นของเราอ่ะ
อืม
มีอะไรเหลือหรือขาดบ้างผ่านการดูจาก
เออ อืม
Samsung Galaxy Z Flip เนี่ยหรือว่า Samsung เครื่องอื่นก็ได้นะทุกคนไม่ต้องเป็น
เออเนาะบางทีเราก็ลืมเนาะอืม
Z Flip นะคะ
เออเออ
ก็คือเพียงแค่แบบว่าโหลดแอปแล้วก็ลิงก์เข้ากับตัวตู้เย็นนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะแบบว่าเวลาออกไปซูเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อ่ะ
คือสมมุติว่าเพื่อนแบบไม่ได้แบบออกไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วบางทีอยู่ข้างบนก็ขี้เกียจเดินลงมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืมอืม
เต้ก็คือแค่แบบว่าเปิดในแอปได้เลยแล้วก็เช็คได้เลยในตู้เย็นว่าแบบว่าขาดเหลืออะไรบ้างหรือเปล่าเป็นฟังก์ชันที่แบบว่า
เออ
functional จริงๆแล้วก็ใช้ได้จริงจริงๆ
เราก็ทำโน้ตได้ว่าแบบเราต้องซื้อกี่ชิ้นอะไรยังไงคือเราเหมือนเขียนโน้ตบนตู้เย็นไว้เลย
อืมอืม อ
ถูก
ว่าจะซื้ออะไรบ้างเนี่ย onion
ืม อืมอืม อืม
เอ อะไรเงี้ยเห็นไหมมันก็จะโชว์รูปขึ้นมาเลย
อืม อื
ใช่
ม
จริงๆสามารถเขียนโน้ตถึงกันได้ด้วยนะบางทีตอนเช้าสมมติเต้จะไปทำงานแล้วหรือมีจะไปทำงานแล้วแล้วมีแบบบอกว่ามีอะไรอยู่ในตู้เย็นมีก็สามารถเขียนโน้ตทิ้งไว้ให้ลูกก็ได้ว่าแบบอาหารเช้าอันนี้ไว้ในตู้เย็นแล้วนะ
อืม อ่ะ อืม เขียนโน้ตเรื่องอื่นได้ไหม
ได้
เหรอ
อยากจะเขียน essay ก็ได้
เออ โอเค
นี่ไง มันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เนี่ยเราก็ add new note
ใช
อ่ื
เนี่ยเราก็เขียนได้เลยซื้ออะไรบ้าง
ม โอ้ตายละเออดีมาก
หรือว่าจะวาดรูปก็ได้
น่ะ
เอาไว้เล่นกับลูกได้ไงหลอกลูกกินข้าว
อืม อ่าเออ
อะไรอย่างเงี้ย
นะเพราะฉะนั้นคิดไม่ผิด
คิดไม่ผิดค่ะ
ที่เลือกรุ่นนี้อ่า
ใช่คือมันอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน
แล้วประเด็นคือนี่ record ได้ด้วยล้ำป่ะ
อื
ใช่
ดูสิเห็นไหม
ม โอ้ตายละ
อ่ะค่ะทุกคนพูดมาเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวไปเริ่มทำกับข้าวกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นขอเปิดเพลงก่อนนะคะเพื่อสร้างบรรยากาศนะคะแต่เราจะต้องเลือกเพลงที่จะไม่โดนลิขสิทธิ์นะคะทุกคน
อื ม อ่า
อ่ะไป
เห็นไหมฟังเพลงได้ด้วย
นี่ปรับเสียงได้ด้วยนะ
อ่าทำให้มีความสุนทรีในการทำอาหาร
เห็นไหม ล้ำไหม
ไปค่ะเริ่ม
อ่าเริ่ม
ขอที่ดับมือ
อย่าลืมนะอย่านึกว่านี่คือมะนาวนะนี่คือส้มนะสีเดียวกับมะนาวเลยใส่ไปนี่ผิดสูตรเลยนะคะเนี่ยโอ๊ยตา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 ย
ไป
ไปไหนนะคะ
เริ่ม อ่ะ
ต้องเปิดไหนคะ
มีบอกก่อนมีจะทำเมนูอะไร
อ๋อจะทำไข่เจียวค่ะเดี๋ยวเปิดเลยนะคะว่ามีสูตรไข่เจียว
อะไรบ้าง
อะไรบ้างนะคะก็คือ
ก็คือ
เราจะทำให้ไข่เนี่ยฟูน่าทาน
ก็คือ หาไข่ไม่เจอ
ไข่อยู่ในตู้เย็น
เดี๋ยวเต้หยิบให้เต้หยิบไข่ก่อน
อย่างไร
กี่ฟองครับ
6 ฟองค่ะเป็นสูตรไปเลย
ก็คือถ้วยนี้ไม่พอแล้วนะ
6 ฟอง ไม่พอค่ะ
เปลี่ยนถ้วยก่อนนะทุกคน
ค่ะ 6 ฟองค่ะตามสูตร อืม
ตอนแรกหยิบ
แบบฝรั่งมันทำ
<laughs> นี่นะคะ6ฟองนะคะ
มะนาว ช่วยกันจะได้เร็ว
เอาเมื่อกี้เปิดแค่นี้ก็ได้แล้วนี่หว่า เห็นไหมเขามีฟังก์ชันแต่เราใช้ไม่เป็นไงต้องย้าย กดน้ำได้ด้วยนะ
คุณแม่ กี่ฟองละ ฟองละ ระวัง
นะคะแม่บ้านมาก
แม่บ้านมากเดี๋ยวมามีบีบเลยค่ะเดี๋ยวลูกเอาออกให้ได้ ต้องตีขนาดไหนคะแม่
จะกิน เอาได้เลยให้มันแบบว่า ฟูๆหน่อยก็ได้
คือบีบครึ่งลูกเลยใช่ไหมครับ
หนึ่งลูกค่ะ
ไม่หนึ่งลูก
เอาลูกหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
เม็ด
นี่นะคะ สูตรค่ะสูตรหนึ่งลูกนะคะ
ไม่แถมเม็ดนะคะทุกคน
น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะไหนล่ะช้อน
น้ำปลาเท่าไหร่คะ
1 ช้อนโต๊ะก่อนละกันเพราะว่าช้อนนี้ใหญ่เดี๋ยวนะคะช้อนครึ่งก็ได้ช้อนครึ่งช้อนครึ่งเนี่ยแหละค่ะพอดี
แล้ว
นี
ลงตีเลย่ค่ะ
พอช้อนโต๊ะบ้านนี้ใหญ่ค่ะเอาสักช้อนครึ่งพอ
แล้วก็ ตีให้เข้ากัน
แล้วก็ เตาเนี่ยต้องตั้งน้ำมันให้เดือดมากๆเลย
ร้อนมากๆ
ร้อนเลยให้มันแบบผุดๆๆๆแล้วค่อยใส่ตรงนี้เข้าไป ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ
ก็คือวางช้อนไว้บน
ความเป็นแม่บ้านเนี่ย ไม่มีเลยค่ะไม่มีความเป็นแม่บ้านเลยค่ะอีกค่ะลูก คือแบบว่าจะเปลืองน้ำมันนิดนึงค่ะเพราะมันเวลาทอดเนี่ยมันจะต้องให้มันท่วมๆให้มันท่วมๆแต่บอกเลยนะรับรองนะอร่อย
จริงและอร่อยจริง
อร่อยมาก
ระหว่างรอนะทุกคนเราหิวน้ำเราขอไปเติมน้ำในตู้เย็นก่อนนะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะก็ขอแวะมาทานน้ำเอ้ยเลย
เลย
และก่อนนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่เราชอบมากๆนะคะนั่นก็คือ Beverage Center นั่นเองนะคะที่เหมือนตู้กดน้ำนะคะทุกคนคือเวลาเราหิวน้ำเหนื่อยๆก็คือสามารถเดินมากดน้ำได้เลยนะคะคือมันสะดวกสบายมากๆนะทุกคนแล้วก็ง่ายมากๆแถมยังประหยัดไฟอีกด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเขายังมีการทำน้ำผลไม้นะคะหรือว่า infused water นั่นเองนะคะ นี่ก็คือสามารถที่จะใส่ผลไม้ให้ตรงแบบหลอดตรงกลางได้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยเติมน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำผลไม้สดชื่นสดชื่นเก๋ๆนั่นเองนะคะทุกคนอีกอย่างนะคะเขาก็มีที่ทำน้ำแข็งให้อีกด้วยนะคะจะเป็นวัสดุปราศจาก BPA นะคะที่ส่งผลเสียให้สุขภาพอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดตู้ที่ทำน้ำแข็งให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมตู้ทำน้ำแข็ง นี่บอกเลยว่าเลิศมากๆใช
ไม่มันจะมีสองอย่างว่าเป็น Cube Ice กับ
่
Ice Bite
อุ้ยมีไอซ์ไบด้วยอ่ะ
ใช่
เลิศอ่ะ
เห็นไหม คือมันทำได้สองแบบ
คุยเคียว
นะความแตกต่าง ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ล้ำเกิน
เรียบร้อย ไปค่ะทุกคนไปดูกันว่าตอนนี้น้ำมันเดือดหรือยังนะคะ
พุดๆยังคะลูก
ไปดูค่ะ
โอ้โหยังไม่กระดิกเลยลูกนี่เปิดเตาป่ะจ๊ะ
น้ำจากตู้เย็นซัมซุงมันดีจริงๆ
ได้เปิดเตาปะ
นี่ เห็นไหมคะ
โอ้ no
กระทะ พยายามให้เขา ประกบเข้ามาหากันเรื่อยๆ
คุณอูได้สูตรมาจากไหนคะ
อ๋อสูตรมาจากแม่ครัวค่ะแม่ครัวเก่าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นสูตรยังไงเขาจะต้องมีใส่มะนาวใส่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
รอไข่นะคะ ก็เดี๋ยวมาเตรียมนะคะสำหรับมื้อเย็นวันนี้ก็คือชาบูนั่นเองนะคะทุกคนก็ นี่ <laughs> มันก็ตกใจนะตีอีกหนึ่งเดี๋ยวเอาผักออกมาเตรียม วันนี้คือเมย์ซื้อผักมานะคะ3 กิโล คือเหมาทั้งตลาดแล้วมั้งคะตอนนี้ วันนี้ทำมีนะคะมีทั้งหม่าล่านะคะแล้วก็มีทั้ง ชาบูญี่ปุ่นน้ำข้นนะคะน้ำดำ เสร็จแล้ว
และนี่อะไรคะทุกคน ไหนบอกเขาไปสิ
ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ
เราไม่หรอกเปลี่ยนที่ไง
หัวโขกกับขอบตู้
อ่า เปลี่ยนที่อ่า
ถือให้หน่อยทุกคนก็เลยบอกว่าให้รีบประคบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ำและนี่นะคะก็เมนูถัดไปของเรานะคะนั่นก็คือหมูชาบูนั่นเองนะคะมีทั้งชาบูน้ำดำญี่ปุ่นและชาบูหม่าล่านะคะเห็นสีหม่าล่าแล้วปวดท้องแล้วเรียบร้อย
อ่าอ่าอ่า อ่า จ้า เออ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ที่ปวดหัวแต่ตอนนี้ปวดหัวก่อน
ไปตายไปตายมืดไปละเออใช่ใช่ ใช่ใช่
ร้องไห้แล้ว
ค่ะ จะลองชิมเองนะคะ
ไม่ปูดเนาะ
ว่าอร่อยไหมนี่นะคะ
เอาเย็นมาทำไม
สรุปพรุ่งนี้ตื่นมาเป็นลูกมะนาว
ไม่ต้องประคบไว้ก่อนทีเดี๋ยวมันบวม
อร่อยมาก
อร่อยจริงปะเนี่ย
อร่อยจริง อร่อยมากเดี๋ยวเด็กๆมาชิมเลยนะลูก
ค่ะ
อร่อยมาก
ไปชิมดิ
อร่อย
เดี๋ยวเราชิมแบบ
แล้วจะรู้ว่า
อร่อย
มันอร่อย สูตรนี้
ป้อนหน่อยสิ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องใส่มะนาว
ป้อนป้อน
แล้วก็ใส่น้ำปลาแต่ว่าก็มันคงเป็นสูตรของคนโบราณนะคะคิดว่า
อร่อย
อร่อยไหมลูกอร่อยเนาะ
อร่อย
คนอื่นๆมาลองด้วยเดี๋ยวจะหาว่ามีโมไม่ได้โม
น้ำใจ
ไปค่ะทุกคนไปกินกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
โอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปต่อละจ้ะโอเคค่ะ ค่ะ
<laughs> ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะบ๊ายบาย